สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนป.1 นะครับโรงเรียนอนุบาลกระบี่นะครับเป็นยังไงมั่ง นะครับ สัปดาห์นี้เราก็มาพบกันอีกในวิชาสุขศึกษานะครับครูบิ๊กกับครู
ครูแคทค่ะ
วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่
สอง
2ในบทที่3นะครับในเรื่องของฉันเป็นใคร
ค่ะ
น้องจะต้องมารู้ว่า ตัวเราเป็นใครเอ๊ะแล้วน้องคิดว่าน้องเป็นใครอ่ะ น้องเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยววันนี้เราเรียนรู้กันนะครับโอเคต่อเลยครับ
ค่ะ ในส่วนของเพศของเรานะคะหรือว่าเพศชายเพศหญิงนั่นเองเมื่อแรกเกิดนะคะก็จะมีลักษณะทางกายภาพนะคะโดยกำเนิดก็จะแสดงให้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะคะซึ่งแต่ละเพศนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะโดยมีอวัยวะเพศนะคะที่จะแสดงว่าเราเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีทั้งสองเพศนะคะในคนเดียวกันซึ่งเป็นไปได้ตามธรรมชาตินะคะ ในสังคมปัจจุบันนั้นนะคะก็จะมีความหลากหลายนะคะทางเพศบางคนนะคะมีความชอบและการแสดงออกของทางเพศนะคะที่แตกต่างกันซึ่งอาจจะแตกต่างจากเพศโดยกำเนิดนั่นเองค่ะ
ครับผมก็หลักๆก็คือจะมีเพศชายกับเพศหญิง ส่วนใน สิ่งแวดล้อมหรือสภาวะปัจจุบันก็จะมี ประเภทร่างกายเป็นชายแต่สภาพจิตใจอาจจะเป็นผู้หญิงหรือ ร่างกายเป็นผู้หญิงสภาพจิตใจอาจจะเป็นผู้ชายอันนี้เดี๋ยวน้องค่อยมาเรียนรู้ตอน น้องโตขึ้น นี้พอที่น้องรู้หลักๆก่อนก็คือเพศชายเพศหญิงเพราะว่าแต่ละเพศก็จะมีบทบาทหน้าที่กัน ของตัวเองนะครับผมโอเค
ค่ะและในส่วนของเพศชายนะคะ คือเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้ชายอย่างเช่นปู่ตาลุงพ่อพี่ชายหรือว่าน้องชายของเรานั่นเองค่ะและในส่วนของเพศหญิงนะคะก็คือเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงอย่างเช่นย่ายายป้าแม่พี่สาวและน้องสาวค่ะ
ครับก็เหมือนอย่างในรูปนะครับเพศชาย นักเรียนคิดว่าตัวเองอยู่เพศอะไรเป็นไม่ใช่อยู่เป็นเพศอะไรนักเรียนเป็นเพศอะไรไหนใครเพศชายยกมือ ใครเพศหญิงมั่ง เดี๋ยวครูบิ๊กเพศชายก็ไม่ครูบิ๊กก็ลืมยก <laughs> ครูบิ๊กก็เพศชายครูเคสเพศอะไรนักเรียน
เพศหญิง
เพศหญิงนะครับเพศหญิงนะครับครูบิ๊กเพศชายนะครูแคทเพศหญิงนะครับนี่คือลักษณะสองเพศที่เห็นชัดทางด้านร่างกายนะครับ ในครอบครัวของนักเรียนมีเพศชายและเพศหญิงใช่ไหม นะครับ พ่อ ลุง ตาปู่ปะชาย ปะชายก็เป็นเพศชาย นะครับพี่ชายน้องชาย นะ แม่ ป้า ย่า พี่สาวมะหญิงนี่เป็นผู้หญิง ดังนั้นนี่คือลักษณะเพศที่เราเห็นชัดเจนคือเพศชายเพศหญิงก่อนโอเคต่อเลยครับ
ค่ะและในครอบครัวนะคะก็จะมีพ่อปู่ตาลุงอานะคะที่เป็นผู้ชายหรือบางคนนะคะชอบแสดงออกเป็นหญิงนะคะและมีแม่ย่ายายป้าน้าและอานะคะที่เป็นผู้หญิงซึ่งบางคนนะคะก็จะชอบแสดงออกเป็นผู้ชายนั่นเอง
ทีนี้บางครอบครัว ก็จะมีพี่ชายที่ลักษณะอาจจะเป็นคล้ายๆผู้หญิง หรือ จะมีพี่สาว มีลักษณะห้าวเหมือนจะเป็นผู้ชาย ซึ่งมันเป็นเรื่องของทางธรรมชาตินะไม่ต้องไปบูลลี่ไม่ต้องไปล้อเลียนไม่ต้องไปขำไม่ต้องไปตลกนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเพศไหนนะ ถ้าคนนั้นเป็นคนดี นะครับคนนั้นเป็นคนดีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักหน้าที่ขยัน นะครับ บุคคลเหล่านี้ก็คือคนเหมือนเรา นะครับฉะนั้น ไม่ต้องไป ตกใจแต่เราโชคดีนะว่าเราอยู่ในประเทศที่ค่อนข้างมีสังคมเปิดกว้างในเรื่องของเพศนะครับในเรื่องของเพศในเรื่องของ สิทธิเสรีพอสมควรเลยแหละถือว่ามากกว่าบางประเทศซะด้วยซ้ำดังนั้นแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนเป็นผู้ชายแล้ว นะครับก็ให้ รักษาความเป็นชาย ผู้ชายคนไหนที่เป็นผู้หญิงอย่างครูแคทเนี่ยก็ให้รักษาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนั้นก็จะเป็นส่วนน้อยที่จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเพศแบบที่น้องเห็นอยู่นะครับโอเคต่อเลยครับครูแคทครับ
ในส่วนของเพศหญิงและเพศชายในวัยนี้นะคะก็จะมีลักษณะภายนอกนะคะที่คล้ายคลึงกันนะคะซึ่งจะแตกต่างกันตรงที่ลักษณะของอวัยวะเพศนะคะหรือการแสดงออกทางเพศค่ะ
ครับอวัยวะเพศก็จะชี้ชัดว่าคนไหนเป็นเพศชายเพศหญิงนะก็ไม่ใช่เรื่องตลกลามกอะไรเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติแต่เราก็แค่รู้ว่าแบ่งรู้ว่าคนนี้เพศชายเพศหญิงตามธรรมชาตินะครับสัตว์ทุกประเภทก็จะมีเขาเรียกตัวผู้ตัวเมีย ใช่ไหมนักเรียนแมวก็มีไหม แมวมีไหมครับ
มีค่ะ
หมาสุนัขมีไหมครับ
มี
มีนะครับดังนั้นสัตว์เกือบทุกประเภทก็จะมีคำว่า ชายหญิงหรือตัวผู้ตัวเมียอยู่เป็นเรื่องปกติ แต่ให้เห็นชี้ชัดว่าธรรมชาติก็ต้องมีสองอย่างนี้ควบคู่กันไปโอเคครับผม
ค่ะในส่วนของลักษณะการแสดงออกของเพศชายและเพศหญิงนะคะบางครั้งก็ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องตรงกับเพศโดยกำเนิดนะคะอย่างเช่นผู้ชายนะคะไว้ผมยาวก็ได้นะคะหรือผู้หญิงนะคะอาจจะตัดผมสั้นนะคะผู้หญิงใส่กางเกงผู้ชายใส่กระโปรงนะคะผู้ชายอาจจะทำหน้าที่เป็นพ่อครัวทำกับข้าวนะคะนักเรียนหรือผู้หญิงอาจจะชอบเล่นฟุตบอลผู้ชายรักความสวยงามผู้หญิงอาจจะชอบเกี่ยวกับในเรื่องของความเข้มแข็งนะคะแม้ว่าผู้หญิงนะคะหรือว่าผู้ชายนะคะเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีความสามารถเท่าเทียมกันเราสามารถให้เกียรติตนเองและผู้อื่นที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขได้นะคะ
ครับผมก็เป็นลักษณะทางด้านเขาเรียกว่าการใช้ชีวิต นะขึ้นอยู่กับยุคสมัยก่อนผู้ชายก็ไม่ค่อยได้ไว้ผมยาวหรอก นะก็พอเป็นยุคปัจจุบันก็จะมี ผู้ชายไว้ผมยาวได้ด้วยเป็นผู้ชายเป็นนักร้องอะไรแบบนี้นักเรียนเคยเห็นไหมนักร้องนักแสดงเอาไว้ผมยาวหรือผู้หญิงบางคนไว้ผมสั้นก็มีใช่ไหมครูแคท
มีค่ะ
ก็เป็นดาราก็เป็นเขาเรียก แฟชั่นซึ่ง มันก็ไม่ได้ผิดอะไร ถูกไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรว่าผู้หญิงจะไว้ผมสั้นแล้วจะบอกว่าคนนี้เป็นไม่ใช่ผู้หญิงไว้ผมสั้นก็มี ผู้ชายไว้ผมยาวก็มี นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าความชอบส่วนบุคคล ซึ่งมันไม่ได้ไปกระทบ กับการดำเนินชีวิตของตัวเขาเองหรือการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งมันไม่ได้เป็นโทษของให้ตัวเขากับสังคมเลยดังนั้น ผู้ชายทำกับข้าวมีไหมนักเรียน มีไหมครูแคทมีไหม
มีค่ะ
ครูบิ๊กยังทำกับข้าวเลยครูบิ๊กทำไข่เจียว <laughs> ครูบิ๊กทำไข่เจียว หุงข้าวด้วยทำงานบ้านได้ด้วยนะครับซักผ้าครูบิ๊กก็ซักกับมือนะ ครูบิ๊กก็ซัก เพราะว่ามันไม่เกี่ยวว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงที่ทำไม่เราต้องช่วยกัน นะเราอยู่ในบ้านถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วย นะเพราะเราไม่ใช่เหมือนในหนังลูก ที่มีคนรับใช้ ที่มีคนขับรถไม่ใช่นะมันในหนังแต่ชีวิตจริงอ่ะเราต้องช่วยพ่อแม่ด้วยไม่ว่าเพศชายเพศหญิง หรือว่าผู้หญิงบางคนอาจจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง ก็เป็นลักษณะของบุคลิกของเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าเขาไม่ได้ก้าวร้าวถ้าเขาไม่ได้ไปรังแกถ้าเขาไม่ได้ไปแย่ หรือพูดคำหยาบก็เป็นสิ่งที่เขาพึงจะทำได้ นะครับเพราะว่า อะไรที่ทำแล้วไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนทำไปเลย นะครับนี่คือเรื่องของเพศแล้วก็บางอย่าง บางอาชีพนะ ผู้ชายทำได้ดีกว่าผู้หญิง อ่ะให้ทาย ยกตัวอย่างอาชีพอะไรที่ ครูเคสคิดว่าผู้ชายทำได้ดีกว่าผู้หญิงคิดว่า ทำได้ดีกว่าผู้หญิง
เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าหรือยกของหนักอันนี้ครูแคทคิดว่าผู้ชายน่าจะทำได้ดีกว่าผู้หญิงค่ะ
ทำได้ดีด้วยลักษณะ
ด้วยพละกำลังร่างกายที่แข็งแรงกว่าผู้หญิงค่ะ
ใช่ แล้วงานอะไรล่ะที่คิดว่าเอ๊ะผู้หญิงน่าจะเป็นคนทำแต่ผู้ชายเป็นคนทำครูเคสว่ามีอาชีพอะไรไหม
ครูแคท คิดว่าที่ผู้หญิงทำได้ดีกว่าผู้ชายก็จะเป็นในส่วนของงานปราณีตงานบ้านต่างๆค่ะเพราะว่าผู้หญิงจะมีความละเอียดอ่อนมากกว่าผู้ชายค่ะ
นั่นคือ ลักษณะอาชีพครูแคทเคยเห็นคนแต่งหน้าที่เป็นผู้ชายไหม
เคยเห็นค่ะ
เห็นไหมฉะนั้นมันอยู่ที่ความชอบ มันอยู่ที่ความชอบคนแต่งหน้าที่เราเรียกว่าเป็นผู้ชายลักษณะคล้ายๆผู้หญิงเขาแต่งหน้าได้ดีก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นที่ยอมรับไหม
เป็นที่ยอมรับ
เป็นที่ยอมรับ ผู้หญิง ขับรถ10 ล้อเคยเห็นไหม มีนะ
มีค่ะ
ครับผู้หญิงขับรถบรรทุกก็มีครับ ผู้หญิงที่เป็นตำรวจมีไหมครูเคส
มีค่ะ
มีครับ ผู้หญิงที่เป็นตำรวจก็มีเป็นทหารก็มี ดังนั้น มันไม่ค่อย ที่จะตายตัวในเรื่องของอาชีพสำหรับเพียงแต่ว่าบางสถานการณ์แค่นั้นนะครับบางสถานการณ์แค่นั้นว่า อาจจะเหมาะสำหรับเพศชายอาจจะเหมาะสำหรับเพศหญิงแต่สมัยนี้ค่อนข้างเปิดกว้างพอสมควร นะครับเปิดกว้างพอสมควร สมัยนี้ผู้หญิงหลายคนก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นใช่ไหมครูแคทขับเป็นไหม
ค่ะ ค่ะเป็น
ผู้หญิงหลายคนขับรถยนต์เป็น บางบ้านผู้ชายขับรถกระบะหรือรถยนต์ไม่เป็นรถเก๋งเนี่ย ต้องให้ภรรยาหรือแม่หรือ เมียขับรถให้ก็มีดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรลูก มันเป็นเรื่องที่ว่า แค่ว่าเป็นเพศแต่ว่าในวิถีการใช้ชีวิตเราสามารถ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและไม่ผิดกฎหมายโอเคนะครับต้องให้เกียรติตัวเองด้วย นะครับไม่ใช่ว่าน้องไปเจอผู้ชายที่ลักษณะผู้หญิงแล้วน้องไปล้อ ไปขำไปพูดตลก มันไม่ใช่ นะครับเขาก็เป็นคนแต่ ใครเลือกเกิดได้ ไม่มีใครเลือกเกิดได้แต่น้องต้องรู้ว่าคนนั้นเป็นคนดีไหมไอ้นี่สำคัญ นะครับไอ้นี่เป็นสิ่งสำคัญต่อเลยครับครูเคสครับผม
เรามาดูในส่วนของ บทเรียน งานท้ายบทกันบ้างนะคะแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะหาภาพตัวการ์ตูนนะคะที่นักเรียนชื่นชอบมาคนละหนึ่งภาพนะคะแล้วบอกว่าภาพนี้นะคะเป็นเพศใดและเราเนี่ยสามารถสังเกตได้จากสิ่งใดนะคะตัวการ์ตูนที่คุณครูแคทชอบนะคะคุณครูแคทก็ได้ยกตัวอย่างมานะคะแล้วก็คุณครูแคทก็ได้อธิบายว่าการ์ตูนนี้นะคะเป็นเพศชายซึ่งครูแคทสังเกตได้จากทรงผมรูปร่างหน้าตานะคะและการแสดงออกที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีความเป็นเพศชายนะคะอย่างเช่นการเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะ
ครับผมนี่คือเป็น เป็นการบ้านใช่ไหม
ค่ะเป็นงานการบ้าน
เป็นงานก็คือให้นักเรียนวาดรูปตัวการ์ตูนสมมติครูบิ๊ก ครูแคทชอบตัวการ์ตูนอะไร
ครูแคทชอบ โดเรมอน
โดราเอมอน
ค่ะโดราเอมอน
สี
สีฟ้า
ฟ้าขาวอันนั้นน่าจะเป็นเพศอะไร
เพศชาย
เพศชายคือโดแต่โดเรมอนมีน้องไหม นักเรียนโดเรมอนมีน้องไหมถามก่อน น้องรู้จักโดเรมอนใช่ไหมโดเรมอนมีน้องไหม มีนะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าโดเรมอน มีน้องชื่อโดเรมี โดเรมีสีอะไรครูแคท
สีชมพู
ไม่ใช่ พามพาม <laughs> อ๋อครูแคทเล่นมุกลูก
เล่นมุกค่ะเล่นมุก
โดเรมีสีอะไรนักเรียนสีอะไร สีอะไร yellow สี
เหลือง
เหลืองสีเหลืองโดเรมีสีเหลืองสีชมพู ก็โดเรมีอาจจะแบบนะอาจจะแปลงร่าง
แปลงร่างค่ะแปลงร่าง
<laughs> อันนี้คือยกตัวอย่างนะให้วาดตัวการ์ตูนมาแล้วก็บอกว่าเป็นเพศชาย เพศหญิงนะครับไม่ผิดให้น้องเลือกมา ของครูบิ๊กเหรอ อะไรที่กำลังฮิตๆอ่ะ ดาบอะไรอสูรนะนักเรียนดาบอะไรอสูรนะ ดาบอะไรอสูรนะ ดาบพิฆาตอสูร ดาบพิฆาตอสูรรู้จักเปล่า ไม่รู้ใช่ไหมพูดผิดพูดถูก <laughs> ของครูบิ๊กเหรอเอาจริงๆนะ ตัวละครที่ครูบิ๊กชอบที่สุดเลย นะครับครูบิ๊กชอบ แบทแมน รู้จักแบทแมนไหม แบทแมนตัวสีอะไรนักเรียน ครูแคทตัวสีอะไรแบทแมน อย่าให้ผิดนะอย่าผิดนะ เด็กหัวเราะแล้วแหละ แบทแมนตัวสีอะไร
สีแดง สี ดำแดงเลย
สีดำสีดำ สีดำ
สีดำ
แบทแมนเป็นตัวสีดำตัวสีดำนะแบทแมนก็จะ ถ้าชื่อมันก็จะบอก bat แปลว่าค้างคาวใช่ไหม man แปลว่าผู้ man แปลว่าผู้
ผู้ชาย
ชาย ค้างคาวผู้ชาย <laughs> นะอันนี้นี่คือยกตัวอย่างนะครับนักเรียนอาจจะไปเอาตัวละครอเวนเจอร์อะไรเลือกมาแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ค่ะภาพเดียว
สองตัวได้ไหมอ่ะ
สองตัวก็ได้ค่ะ
สองรูปบางคนอาจจะวาดรูปเก่งเช่นตัวละครเพศชายหนึ่งตัวตัวละครเพศหญิงได้ไหมครูแคท
ได้ค่ะ
ได้อ่ะสามตัวได้ไหมอ่ะเด็กถามมา
ได้ค่ะ
ได้10 ตัว
ได้ค่ะ
ได้นะได้ คุณครูแค่ตรวจน้องเองแหละ <laughs> ทำลงในสมุดนะลูกนะ วาดรูประบายสีด้วย นะครับระบายสีนะครับแล้วก็เขียนด้วยว่าตัวละครตัวนี้เพศอะไร
ค่ะ
นะถ้าโรงเรียนเปิดแล้วครูแคทก็จะมาตรวจนะครับ ให้วาดเองนะไม่ต้องให้พี่วาดให้ไม่ต้องให้ผู้ปกครองวาดให้ไม่เอา ใครวาดสวยๆแล้วครูบิ๊กจะมาดูมาทดสอบครูแคทมาทดสอบเลยนะ
ค่ะ
วาดเองไหมถ้าวาดเองเราอาจจะมีการส่งประกวดแข่งวาดรูปในของโรงเรียนหรือระหว่างโรงเรียนมีนะเรามีแข่งขันด้วยถ้านั้นผู้ปกครองครับให้น้องเขาวาดเอง นะครับจะสวยไม่สวยศิลปะมันเป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะ เราอยากให้น้องทำด้วยภูมิใจตัวเอง นะถึงแม้ว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับของเพื่อนหรอก นะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนเพื่อนทุกอย่าง ทุกคนมีจุดเด่น ข้อเก่ง นะ ครูบิ๊กพูดตามตรงครูบิ๊กวาดรูปไม่เก่ง วาดรูปเป็นก้างปลารู้จักก้างปลามีหัวมีตัวมีแขนแขนขาแค่นั้นเลย ครูบิ๊กวาดรูปแต่ครูบิ๊กทำอื่นได้เล่นกีฬาได้ นะครับฉะนั้นทุกคนเก่ง ในแบบฉบับของตัวนักเรียนเองในเพศของตัวนักเรียนเอง เพศหญิงก็ จะเก่งนักเรียนจะสังเกตว่าในบ้านของนักเรียนผู้หญิง ใช่ไหม
ค่ะ
แม่อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวก็มี อาจจะหาเงินพ่ออาจจะต้องอยู่ดูแลบ้านช่วงสถานการณ์นี้ถ้าผู้ปกครองยังไม่ได้ไปทำงานนักเรียนต้องช่วยเหลือประหยัดด้วยนะ ประหยัดด้วยไม่ใช่ใช้กินเท่าที่จำเป็น นะครับ กินเท่าที่จำเป็นไม่ใช่นึกจะซื้ออะไรก็ซื้อของที่จำเป็นก่อนเพราะเรายังไม่ทราบว่าสถานการณ์โควิดจะจบลงเมื่อไหร่ นะครับน้องเป็นฮีโร่ได้นะน้องช่วยผู้ปกครองได้นะช่วยประหยัดช่วยตั้งใจเรียนถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอกันครั้งแรกครั้งสองครั้งสามอาจจะยังไม่เห็นตัวเป็นๆ กันทีแต่ครูก็คิดว่าน้องหลายคนที่มาจากอนุบาลของโรงเรียนอนุบาลกระบี่อาจจะเห็นครูบิ๊กมั่งแล้ว นะครับแต่ครูก็อยากจะเจอน้องครูเคสอยากเจอไหม
อยากเจอค่ะ
น่าอยากเจอครูเคสอยากจะสอนมากเลยครูเคสร้องเพลงเก่งด้วยแหละ เดี๋ยวให้ครูเคสร้องเพลง <laughs> แต่คงไม่ใช่วันนี้นะครับแต่คลิปหน้าคุณครูไม่แน่ใจเพราะว่า เชื้อโควิดตัวใหม่เนี่ยมันค่อนข้าง เร็ว คลิปหน้าครูบิ๊กกับครูแคท น้องอาจจะไม่เห็นครูบิ๊กน้องอาจจะเห็นครูแคทเพราะว่าการที่เรามาไลฟ์สดสอนนักเรียนเนี่ย มันใกล้เกินไป นะครับเพราะเชื้อตัวใหม่นี้มันค่อนข้างแรง นะครับฉะนั้นน้องต้องดูแลสุขภาพด้วย นะครับน้องต้องดูแลสุขภาพด้วยทำไมไม่ใส่แมส สอน มันเสียงมันอู้อี้ลูกเนี่ยถ้าใส่เม็ดเนี่ย เสียงมันก็ไม่ชัด นะครับดังนั้น คลิปสัปดาห์นี้อาจจะเห็นครูบิ๊กกับครูแคท สัปดาห์หน้าอาจเห็นครูแคทนะครับดังนั้น ในเรื่อง ของฉันเป็นใครนะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้ว่า มีเพศชายเพศหญิง หรือ เพศ ชายที่มีลักษณะบุคลิกเหมือนผู้หญิงเราเรียกอย่างนั้นนะเรียกให้ถูกต้อง อย่าไปเรียกกระทงกระเทย เป็น ผู้ชายแต่มีลักษณะเป็นผู้หญิง หรือผู้หญิงมีลักษณะบุคลิกเป็นผู้ชาย ก็ต้องเข้าใจตราบใดถ้าเขาเป็นคนดี นะครูแคทนะครูแคทมีอะไรฝากถึงนักเรียนบ้างไหมครับผม
ค่ะก็อยากให้นักเรียนนะคะป้องกันตัวเองนะคะโดยการไปไหนมาไหนนะคะสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ควรอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะแล้วก็ทำงานที่ครูสั่งด้วยนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมเดี๋ยวครูจะมาตรวจงานนักเรียนค่ะ
ครับผมนะ แล้ว เราคิดว่า เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนักเรียนสู้ๆนะ สู้ๆครูบิ๊กเป็นกำลังใจให้นะครับให้ผู้ปกครองด้วยนะครับ ก็อยากให้โรงเรียนเปิดเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็เบื่อเหลือเกินอยากอยู่กับนักเรียนมากกว่า สนุกอยู่กับนักเรียนสนุก นะครับแล้วก็เรา จบในเรื่องนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ายังไงก็ อย่าเบื่อก่อนนะอาจจะเป็นคลิปก่อนนะลูกนะนะครับเรา ฟังผู้ปกครองว่าโรงเรียนจะประกาศว่าเปิดไม่เปิด ต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนฟังนะลูกนะครูบิ๊กก็ให้คำตอบไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารนะครับดังนั้นเราต้องช่วยๆกันนะช่วยๆกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบาย
บ๊ายบาย